สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอการนำเข้าข้อมูลจุดเส้นและโพลีกอนโดยการดิจิไตซ์และการนำเข้าค่าพิกัด XY นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ไปที่โปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ไฟล์ค่ะ กด Open ค่ะ แล้วก็ไปเลือกข้อมูลที่เราจะนำเข้าค่า XY นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ไม่มีไฟล์ที่เราต้องการให้กด All File ค่ะ จากนั้นนะคะทำการเลือกข้อมูลค่ะ อันนี้จะเป็น school dot dbf นะคะ ก็กด Open ค่ะ จากนั้นนะคะ จะเริ่มทำการ Save ค่ะ กดที่ Save As คลิกทำโฟลเดอร์ใหม่นะคะ คลิกที่ New Folder ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะคะ คลิกที่ New Folder ที่เราสร้างใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ นามสกุลนะคะ อันแรกใช้เป็น Excel Workbook ค่ะ กด Save ค่ะ
มึงไอ้นี่ใหม่แล้วเว้ย
ต่อไปนะคะ จะเป็นการเซฟอีกนามสกุลหนึ่งค่ะ ให้เปลี่ยนชื่อนะคะ เดี๋ยวมันจะซ้ำกัน เลือกอีกนามสกุลหนึ่งเป็น text นี้นะคะ แล้วก็กด save ค่ะ กดตกลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อทำการเซฟไฟล์สองนามสกุลเสร็จแล้ว ให้เราปิด Microsoft Excel ออกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเข้าโปรแกรม ArcMap สิบ ไปที่ Catalog นะคะ กด Folder Connection แล้วก็ไปเลือก Connect to Folder ค่ะ ก็เลือกข้อมูลที่เราเก็บเอาไว้นะคะ เอา school สองอันนี้นะคะ ลากลง Table of Content เสร็จแล้วจะทำการนำเข้าข้อมูลพิกัด XY ให้คลิกขวาที่ School สอง อันนี้ แล้วก็เลือกเป็น Display XY Data ค่ะ กด Edit Select นะคะ Project Coordinate System ค่ะ เลือก ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็ North ค่ะ เลือกเขต สี่สิบเจ็ด หนึ่ง N นะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ อันนี้คือค่า XY พิกัด XY ที่เรานำเข้ามานะคะ ต่อไปจะเป็นการ import data ค่ะ คลิกที่ school สอง txt event นี้นะคะ แล้วก็เลือกลงมาที่ data export data เราจะจัดเก็บกันนะคะ ไปที่ browser ตรงนี้ ทำการเปลี่ยนชื่อ ก็กด save ค่ะ กดโอเค อันนี้คือการ import ข้อมูลเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้คือการสิ้นสุดการนำเข้าเข้าค่าพิกัด XY แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำเข้าข้อมูลเส้นและโพลีกอนโดยการดิจิไตซ์ค่ะ ไปที่ Catalog นะคะ อันนี้เราจะนำเข้าข้อมูล แผนที่ บี ยู ยู เข้ามาค่ะ โดยไปที่ เลือก connect connect to folder นะคะ แล้วก็เลือก บี ยู ยู map เข้ามาค่ะ ก็ลาก บี ยู map นะคะ ลงมาในที่ table of content เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือแผนที่มอบูรพาค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้าง shapefile ใหม่ คลิกที่อันเมื่อกี้ที่เรา connect มานะคะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนชื่อ เสร็จแล้วนะคะ คลิกที่โฟลเดอร์ที่เราเปลี่ยนชื่อ new ทำการสร้าง shape file ค่ะ shape file แรกให้เป็นอาคารนะคะ name ให้เปลี่ยนเป็นอาคารค่ะ อันนี้ให้เปลี่ยนเป็น polygon นะคะ กด edit select project coordinate system ค่ะ เลือก ยู ที เอ็ม G S ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็ not แล้วก็เลือก สี่สิบเจ็ด นะคะ กดโอเคค่ะ ข้อมูลก็จะเข้าใน layer แล้วนะคะ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไป คลิกขวาที่อาคารค่ะ แล้วก็เพิ่มตาราง Open Attribute Table ค่ะ ต่อไปเป็นการ add field เข้าไปนะคะ Name ให้เปลี่ยนเป็นชื่อใส่ชื่อ name เข้าไป เสร็จแล้ว อันนี้เลือกเป็น text ค่ะ กดโอเค ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเริ่ม Digitize แล้ว กดที่ Editor Start Editing กดที่อาคาร Connect Continue นะคะขั้นแถบนี้จะขึ้นว่าตารางจะเป็นการเริ่มการ Digitize ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราซูม ซูมเข้าไปตรงทางที่เราจะไซต์งานนะคะ ซูมอาคารเข้าไปให้เห็นชัดๆ กดที่อาคารจะขึ้นข้างล่างว่า Polygon อันนี้ให้คลิกค่ะ ก็เริ่มได้เลยขณะไซต์งานถ้าเกิดทำผิดหรือว่าเส้นจุดผิดสะดุดไปตรงไหนให้กลับไปที่จุดที่แก้ไขได้นะคะ กดย้อนกลับอย่างนี้ ก็จะจุดก็จะกลับไป เสร็จแล้วกด double click ค่ะ จะขึ้นเป็นสีฟ้าๆนี้นะคะ ในตารางก็จะขึ้นสีฟ้าๆเปลี่ยน ไอ ดี เป็นหนึ่งได้ แล้วก็ชื่อ name อาคารเป็นอาคารอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนได้ค่ะตามชื่อ ถ้าไม่มีชื่อก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปที่ Editor กด Save Edit Stop Editing คือการสิ้นสุดการ ดิจิไตซ์อาคารค่ะ ต่อไปเป็นการ write เส้นทางถนนนะคะ คลิกที่โฟลเดอร์อันเก่าที่เราเซฟเอาไว้ค่ะ แล้วก็ new shapefile เปลี่ยน name เป็นถนน Feature Type เรียกเลือกเป็น Polyline นะคะ กด Edit Selection Project Coordinate System เลือก ยู ที เอ็ม แล้วก็ ดับเบิลยู ที เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ North เลือกเขตนะคะ สี่สิบเจ็ด กดโอเคค่ะ ถนนก็จะเข้ามาใน layer แล้วนะคะ ต่อไปคลิกขวาที่ layer Open Attribute Data Table นะคะ